สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาไปหาแมงดาครับ แมงดาก็คือแมงดาครับ มาดูกันครับว่าเขาหากันยังไงครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ มากันเยอะเลย ครับผมไปติดตามกันครับ
มาแต่จะเอามาเอาเกลือไป
บรรยากาศครับผม ห้าโมงกว่าครับ ครับตอนนี้กำลังเดินไต่คันไปหาแมงดาครับ มาดูวิธีหาครับ เหยียบแล้วก็เดินถอยหลังครับ นี่ครับ เบิ่งครับ มาเบิ่ง ดูวิธีหาครับ ไหน โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย นี่ครับ แมงดาเห็นบ่ ประมาณสิบตัวครับ นี่ครับ แมงดาตัวแรก เพิ่งได้ตัวแรกครับ <laughs>
แน่ได้อีกเลยตามานะคือ
เบิ่งครับมาดูครับ
อ๋อเอ้ย
มาดู
ตามาแล้วมันเด้อเหมือนเด้อ
วิธีหาแมงดาครับ หลายคนอาจไม่เคยเห็น นี่ครับ
<laughs> แล้วงมซาหางเครื่องบ่
ดูครับดู
เนาะ สงสัยอยู่
ครับ เนี่ยแย่งกันไหมป๊อก
อืมต้องมันอยู่เป็นหมู่เลย
ของเขาเหลืออันสองโตมีตัวหนึ่งท่านมัน โอ้โหก็ไม่เมื่อย
อืมเหยียบเหยียบหาครับเหยียบเหยียบหา
พวกบอลถ้าเหยียบแล้วบอลเอาของเขาตัวหนึ่ง ตายอีกตัวหนึ่งมันแล่นมาพี่เลย มันแล่นลงไปน้ำมัน แล่นลงเทิงๆถ้ากันเหยียบบ่ทันเมื่อยเมื่อย มันดิ่งไปนะเด็กอืมอืม ว่าเหยียบตัวหนึ่งนี่เฮ้ยเอาไม่โตบอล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 เหยียบบ่ทันเฮ้ยบ่ทัน
ท่าน
นี่บอล
หัวท่านมันน่ะ
ลอยไปมาลอยลอยอย่ามาหมอ
ยำไป
นี่มองนี่มองนี่ฮะ นี่ละนี่
ให้กูหูกูเห็นแล้วกูนะ
เหยียบหมอ
มันก็ตายแล้วเหยียบลงไปเลย
มา
นี่นี่นี่
โอ้แม่ อืม
ใช่ใช่
ลอยตัวลอย สี่
ท่านบ่
ท่าน
นี่ครับ
แย่งๆให้เบิ่งแน่
อืม
แมงดาครับแมงดา
อืมยังไง เฮ้ยมวน
มวน
เหยียบเหยียบ กูแพ้หมูเบิดไข่กูบันกูเอ้ย
ได้ได้ได้เอามือหำ
เอาตัวไปนะ
นั่น
นี่
เอาลูก
นี่ครับ
ไม่ใช่
เอา
แม่ได้หาแล้ว แต่ไม่พบยังไงยังวะ
อืม
ได้เลย
มาเนี่ย
หมูมันอยู่ท้ายน้ำเหยียบเหยียบเหยียบ
กินยากนะกินหมูหน่อย
หอมหอมแล้วแมงดาผุแล้วมอดอน นี่มันตัวผู เขาได้ร้ายเลยเด้ออยู่บางนี่นั่น
ไลฟ์เชียง
เขาได้คู่ละท้องเลยเด้อ
ทั้งไม่เอาไม่เอากับมาร้านมีโดน เห็นมาลูก
อืมจะปัก
เบิ่งรอยกูว่ากูมีอันนี้อันนี้อันนี้หัวอยู่
นี่ครับ อืม
ร้อยทำบอลได้เลย
นี่ น้ำบอลมาเถอะ น้ำบอลขึ้นมาเถอะ
บึ้งครับบึ้งนี่
เดี๋ยวมาแต่มาเถอะ
มันจะอยู่เป็นคู่ครับ
เรื่องว่ามันมีทุกอย่าง เอาหอยมาก่อยเฮ้ย เก็บไปด้วย
ตุ่มเลยวะ
เก็บไปด้วยนี่เฮามีเฮาเก็บไปได้นี่ เก็บมาก่อยเฮ้ยเก็บมา เราเก็บก่อยเก็บ ได้อีกเฮ้ยได้อีกเฮ้ย
มา
มันเหยียบก้อนหมูแล้วเนี่ยเนาะขนาดเหยียบหลังเขาอยู่เนาะเฮ้ย
ดูครับวิธีหาแมงดาครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
มาเอาโลดมาเอาโลด
มาเลยแบบนี้ บัดทายย่ำได้แบบบ่ขึ้นบัดบ่ทายไปขึ้น อืม
ได้ไหม
ครับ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  อ๋อเหยียบมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละครับแมงดา มันจะขึ้นไต่หญ้าขึ้นมาครับ
ขึ้นจนบ่ตีงเนาะครับเนาะ
มันเง่าเขาเหยียบ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ มาชมผลงานครับ ดูครับ
อืม
ดู อัน
แมลงดาบ่
แม่ <laughs> แมลงดา
แมลง
แมงดาครับดูโอ้โห
อันนี้ไม่แยงได้สาม
นี่ครับเบิงเบิงอันนี้ของพ่อครับ
สาม
ของพ่อนะเบิงเลย
ได้ห้าตัว
อืมครับของพ่อ
ได้ห้าตัวเหรอ ไม่แยง
เบิงของพอดีครับ
ได้ห้าตัว
เอาพอดี <laughs> ให้ให้แตะมูเฮ้ย นี่ครับเบิงเบิง โอ้โห เอาเอาไว้ของเจ้านะ ใช้ของปัดทิศนะ
โอ้ยปุ่นไหน
โอ้ยค่าของเบิ่งบ่ได้อันนี้
ว้ายของในใจได้ท้องตัวนะของ
ค่าถุงยางเบิ่งบ่ได้ ใช้ของของแม่ป๊อก บอสอันนี้เต็มเกือบเต็มคลองครับนี่ครับเบิ่งโตครับโอ้โห
นี่มันไต่ขึ้นมานี่ลูก
แมงดาครับ
เต็มของไว้น้องลูก
หลายเรียน ใส่ของเพิ่นใส่เบิ่งเลย กำลังมากครับ
ด้วย
ไหนมาชมของแม่ครับ
บ่แล้วใส่เยี่ยม
แกะด้วย
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว
บออันนี้ของแกะ
ผู้ใหญ่เดี๋ยวจะโต
โอ้มันนับได้ลงเต็มแยงนึง
โอ้โห
อันนี้ของพ่อปอง
เบิ่งครับ
ห้ามบริมา
โอ้ยสู่ของพ่อบ่ได้
โมงเอ้ย
ของแม่
โอ้ยของหน่อย
พูด
ได้
ของแม่ล่า
อุ้ยผู้ใหญ่
เบิ่ง
ป้า
ใช้ของของลุงด้วยโอ้โหคุณนะครับโอ้โหเบิ่ง
ใช่คอยว่าเขาได้สนิทกัน
เอ้ยนี่ก็พอแห้งเลย มึงครับ
นี่เขาเรียกเดียวนะเพิ่ง
มาไปได้
โอนว่าบ่ได้เบิดมึงเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปบ้านจะนับโชว์ครับ
เฮ้ยเขาได้กบ
ตอนนี้กลับบ้านก่อนหนาวมากเลย
กบมันนั่นอัน หอยต้นนั้นนั่นต้นดินจี้แห่งกระเด้งอยู่
เอาได้ข้าวกลัวดู
เดียวนะ
เออ
เจ็ด
โอ้โหแม่บักรวยนะเฮ้ย
ของแม่ครับ
แม่บุโด
เออแม่บักโด
มันลองโดใครน้ำกูเลยนี่
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับผม
ลอยอยู่บ่
ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะนับให้ดูครับว่า ไปหาแมงดาวันนี้ได้กี่ตัวครับ แบบ แบบแบบหนาวครับ แบบหนาว อุ้ย หนาวอีหลีอันนี้ เดี๋ยว มาดูกันครับ ครับ มาดูครับมาดู เห็นบ่เห็นอยู่อ่ะ
ไม่ได้กบตัวนึงเห็นบ่
บ่เห็นแล้ว
เอ้ามันตะกร้าเนี่ย
จักแล้ว
เด่น
นี่ครับ
นี่เฮ้ย
แมงดาครับผม อยู่ตลาดขายตัวละสิบสองถึงสิบห้าบาทนะครับ แมงดา แมงดานา แต่ถ้าแมงดาเลี้ยงประมาณสิบบาทครับ
เฮ้ยมาโอบโอบ
โอ้โห
เอาใส่ไว้เลยนะ
ใส่ถังไว้ ใส่ถังแล้วไว้แม่ เอาถังกับปิดปิดปากถังเลย มาดูครับมาดูกำลังนับครับ
สอง
สิบสาม
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าครับ
หกสิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบ
ตัวละสิบสองถึงสิบห้าบาทครับ
ยี่สิบสาม สี่ยี่สิบห้า
ตามตลาดเขาขายครับ
ยี่สิบห้าตัวเร่งเจ้า
ถ้า ถ้าขนาดนี้ประมาณ
หนึ่ง
สิบห้าบาทครับ
สองสาม
เออเออเออกัดมือโอ้เจ็บเจ็บ
สี่ห้า
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กประมาณสิบสองหรือสิบสามครับ
ห้า เจ็ด
นี่ครับแมงดา
เก้า
หลายคนอาจไม่เคยเห็นครับ
เจ็ด
สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด
อยากได้ตัวของเจ้าเนาะ
สิบห้า
ต้องไป สามสิบสี่
สี่
สามสิบ
สี่สิบห้าตัวบ่
ยังหน่อยอยู่เนาะ
ของของแม่ยี่สิบห้าของพ่อสี่สิบห้าตัวครับ
แต่เก่ามันได้หกสิบกว่าแม่ผู้เดียวไปหา
แต่เก่าหกสิบกว่าตอนนี้เป็นเท่าหาตัว
ว่า
มาหามา
ซาบวกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ห้าสิบเป็นเจ็ดสิบตัว ทั้งหมดได้เจ็ดสิบตัวครับ ดูครับ หมดนี่เจ็ดสิบตัวนะครับ นี่คือเจ็ดสิบตัว เจ็ดสิบตัวเป๊ะๆเลยครับ
ตัวละสิบบาท เจ็ดร้อย
ถ้าตัวละสิบ เฉลี่ยตัวละสิบสองบาทเจ็ดสิบตัวก็ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกี่บาทวะเจ็ดร้อยแปดร้อยครับประมาณนี้แหละครับ บวกเลขไม่เก่งครับ ส่วนอันนี้ก็คือแมงตับเต่าครับ บ้านเรียกแมงขี้เต่า นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปใหม่พาไปหากิน แบบใหม่ครับ สวัสดีครับ